สวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับก็วันนี้มาทำคลิปตรวจคลิปจากผู้เล่นทางบ้านนะพอดีน้องส่งมาเพิ่งมาย้อนดูครับแล้วก็เพิ่งจะมีเวลา นะครับมาดูกันมา เป็น โคทาวครับหอถ่านหิน ใช่ไหมเจตปาร์คเจตเปิร์กโอเค ดีนะดีนะไม่แย่ครับดีมากด้วยต้องบอกว่าดีมากด้วยไม่แย่ไม่แย่ เล่นเป็นตายยากแทงหลังครับแล้วก็ดิ้นฮุกแล้วก็โทรศัพท์โหด ไม่ควรเปิดแต่ถามว่าเซตนี้เปิดได้ไหมก็ได้แต่ไม่ควรเปิด เจอโอ้ยลิน เพื่อนรักมาจ้าปะเนี่ย โอเค โหนี่ถ้าได้ใช้นะลินก็ลินเถอะ เรียบร้อยลินอ่ะโคตรแพ้ทางเปิดโทรศัพท์เลยลินนะผมจะบอกให้ครับ แพ้ทางมากมากมากเลยนะผมบอกก่อน แพ้ทางมากๆครับ ไปดูไปเรื่อย เปิดจอใหญ่เลยแล้วกันโทษทีครับ ปั่นเลยโอเคเพื่อนล้มเลยว่ะ มีรูน ค่อยๆไปรอช่วยฟรีๆไม่ต้องรีบครับ ไม่ trade ดีสุด perk เนี้ยอย่าคิดว่ามีดุนทุกแล้วเป็น perk ที่ trade ต้อง trade เพื่อนที่โดนแขวนไม่ใช่นะครับช่วยฟรีดีที่สุด แอบปั่นแอบช่วยแล้วก็เนียนให้ได้อ่ะโอ้ยังไงก็ ลำบาก กลัวอย่างเดียวตอนนี้คือตอนเล่นนะถ้าย่ามาขยับอ่ะลินจะรู้ใช่ไหมแต่เรื่องเสียงเรื่องอะไรถ้าลงดิ้นฮุกลงมาแล้วลินหมดสิทธิ์หมดสิทธิ์ครับผมบอกเลย ไม่ไหวหรอกลินอ่ะ เอาแล้วเพื่อนนี่ ยังไม่ได้ดิ้นครับบอกให้เพื่อนโอเค มันใหญ่กว่าเลยจุกเด็กเพิ่งเฟดมาหมดปอก เสียงโนเทมปะ บนบ้าน นี่ไงจริงด้วยครับ เมื่อกี้ผมได้ยินเลยนะเสียงอ่ะผมได้ยินเสียงโทเทมไฟจริงๆนะวิ่งข้างล่างเมื่อกี้ผมได้ยินแค่คือชัวร์แน่นอนว่าเสียงโทเทมแน่ๆเลยและจริงด้วยครับ เปิดกล่องไหม ไม่เปิดเปิดกล่องก่อนเปิดได้กระเป๋าฮิว มีแทงหลังโอเคได้ดิ้นฮุกแล้ว ปัดก่อนมันเลย อีกสองคนก็ปั่นถือว่าดีนะเครื่องก็เดินไปเรื่อยครับโอเคเราก็ปั่นอยู่ น้องเป็นสตรีมเมอร์ในทวิตด้วยเนี่ยใช่ไหม นี่ ถือเบสเหรอ พูดไปแต่ถ้ามาหาเราดีครับถ้ามาหาเราดีผมบอกเลยว่าดี ที่เหลือได้ปั่นฟรีเพราะเรามีดิ้นฮุกด้วยเพื่อนไม่ต้องมาเสียเวลามาช่วยด้วย ดิ้นลงมาก็ชิลเลยครับผมบอกเลยลินไม่ไหว ลินเจอ perk โทรศัพท์เนี่ยยาก เนี่ยเจอ perk นี้เข้าไปลินสู้ไม่ได้ก็แพ้ทาง แพ้ทางมากด้วยลินได้เจอ perk เนี้ยผมบอกให้แพ้เอาปานแตกอีก แนะนำว่ากด skill check ให้แม่นๆนะครับ <laughs> ปั่นแตกแม่งสองรอบไม่งั้นเครื่องเสร็จไปแล้วมั้งเนี่ย ไม่มีเสาขาว รูนมันอะที่พัง โอเค โอเคคนเปลี่ยนสองเฟสหายเจ็บถือว่าโอเคครับไม่แย่ให้มัน ถ้านี่ไม่โดนเจอถ้าไม่โดนซ้ำโอเคเหลือ4คนยังไปได้เรื่อยๆครับดีดี โอเคได้เครื่องครับ ได้เครื่องเหลือ4เครื่องอยู่เลยที่เครื่องนี้เหลือไม่มีใครปั่นต่อ เอาจ้าเอ๋ เฮ้ยเขาอยู่ข้างใน เอาโดดเข้าไปทำไมอ่ะ ลินมันฟังเสียงได้นะครับว่าเฟสซ้ายเฟสขวาสังเกตฟังเสียงนี่ดี มันฟังเสียงได้ลินอ่ะ เพราะฉะนั้นเวลาเล่นอ่ะฟังเสียงเฟสมันอยู่หน้าไม้แล้วฟังเสียงเอาก็ได้อะไรอย่างเงี้ย ค่อยดีให้มันไปก่อนเราตัดมาได้ใช้ เอากลับมานี่โอเค จบครับเนี่ยเห็นป่ะ ลงมาไม่มีเสียงร้องครับไม่มีเสียงเก็บเห็นป่ะหลงไม่มีรอยเท้าโอ้โหสบาย เปิดโทรศัพท์โคตรดีครับดีมากครับ การซ้ำคู่เลยทั้งโทรศัพท์ทั้งแทงหลังเลยโอ้โหเหลือๆชิวๆไม่มีเสียงร้องเห็นไหมทุกคนมันที่ ไม่มีเสียงเจ็บไม่มีเสียงร้องไม่มีรอยเท้า มีแต่เลือดนี่เห็นป่ะหลงเนี่ยไม่มีรอยไม่มีเสียงลิงมันเก่งบางเสียงอ่ะ ไม่มีเสียงก็เรียบร้อยเลย ไม่มีเสียงอยู่แล้วอย่าวิ่งตรงหญ้าขยับอย่างเดียวอย่าวิ่งให้หญ้าขยับอย่างเดียวครับแค่นี้แหละชิวลากเข้าบ้านใหญ่ไหม เรียบร้อยโทรศัพท์นี่โคตรดีเจอลินเนี่ย ไหลๆได้เรื่อยๆ ดูดิไม่มีเสียงเจ็บเฮีย โอ้โห ลินฟังเสียงไม่ได้ทำไงอ่ะจบ มีใจยากมีโทรศัพท์ โอเคลากบ้านใหญ่เลยเพื่อนปั่นอยู่นี้มาเมื่อกี้ได้ยินเสียง มีเสียงร้องแล้วนะครับตอนนี้มีเสียงร้องแล้ว โทรศัพท์กูเดาเรียบร้อย เบอร์โทรศัพท์หมดแล้ว มีเสียงร้องแล้ว โอเคสวย ดึงนานนะเนี่ย เหี้ยได้เครื่องเดียวเองเหรอ กูน้อยใจจัดไอ้เหี้ยปั่นได้เครื่องเดียว เล่นนานจัดบ้านฟ้าเลยอย่างนั้นบ้านฟ้าเลยโอ้ไม่ทันแล้ว เพื่อนปั่นอยู่ตรงนี้ดิ ออกไปให้ไกลเพื่อนไปเพื่อนมันได้ปั่น บ้านฟ้าไหม ครับสวยจัด ก็ฟังเสียงเป็นนี่วะ แล้วบ้านใหญ่โดดไปหาเขาทำไมวะผมงง บุญลุกด้วยโอ้ยเดดล็อก ไปอยู่ไหน <laughs> อะไรวะ โอ้ย เอาลงมามีทั้งโทรศัพท์มีทั้งแทงหลังอีกโอ้ยสองเครื่องไม่ใช่ปัญหาเลยครับเอาลงมาให้ได้คือจบ มีทั้งโทรศัพท์มีทั้งแทงหลัง จบเอาลงมาให้ได้คือจบแล้วเกมนี้ ตอนสามมีให้เห็น จริงไม่ดีสี่ด้วย ลากขึ้นบ้านใหญ่เลยเห็นเพื่อนอยู่แล้วเพื่อนปั่นอยู่ตรงนี้เมื่อกี้ ลากเข้าบ้านใหญ่อย่างเดียวครับตอนนี้ ยื้อได้ยื้อได้ ไม่มีเสียงร้องเฮียลินตายเจออย่างนี้บ้านใหญ่เลยน้อง จุกเด็กเลย โอเคไม้นี้ก่อน สวยครับเฟสสั้น ส่องไหม ค่อยไปได้เสียงร้องไม่มีเสียงเจ็บไม่มี เครื่องจะติดเปล่า เครื่องเดียวแทงหลังแล้วเล่นบ้านใหญ่ให้เพื่อนได้ปั่น แล้วเพื่อนมันทำอะไรกันวะไม่เข้าจุกเด็กเหรอเอ้า เป็นผมจะเข้าจุกเด็กครับ เนี่ยพอเพื่อนปั่นอยู่ตรงเนี้ยเมื่อกี้เห็นป่ะที่อยู่ตรงเนี้ย เรียบร้อยเลย นี่มันลุมปั่นกันอยู่นี่ ติดละ อ๋อติดเดดล็อก ไม่แย่ครับอุ้ยโนวันมั้ยเนี่ยโนเทมไฟ ไอ้เหี้ยโนวันว่าอะไรวะเนี่ย โนเทมไฟอะ นี่อ่ะโนวันจริงด้วย ไม่แย่ครับไม่แย่ถือว่าทำเกมให้เพื่อนได้ดีนะ มีบางจังหวะอาจจะไม่รู้ perk เปล่านะ ถ้าเราผมน้องอาจจะกลัวน้องอาจจะไม่รู้ perk บางจังหวะ โทรศัพท์เนี่ยมันไม่มีเสียงร้อง เข้าใจป่ะไม่มีเสียงร้องไม่ทิ้งรอยเท้า perk โทรศัพท์อ่ะเพราะฉะนั้น ถ้าฉีกได้ให้ไกลเพื่อนคือฉีกหาจังหวะฉีกมันง่ายกับลินอ่ะ กลัวอย่างเดียวคือระวังอย่างเดียวคือตรงหญ้าพวกหญ้าพวกหญ้าพวกอะไรพวกนี้มันจะขยับเวลาเราวิ่งผ่านเข้าใจป่ะนั่นแหละ ดูแค่หญ้าอย่างเดียวครับนอกนั้นหาจังหวะฉีกเอาง่าย ลินมันแพ้ทางมากเลย perk โทรศัพท์เบิร์กดีนะเซตเนี้ยผมแนะนำเหมือนกันครับเวลาไปเล่นดีเหมือนกันครับไม่แย่ไม่แย่ เล่นนานนะเห็นไหมช็อตที่มีโทรศัพท์เนี่ยเล่นนานมากเลย แต่ช็อตบ้านใหญ่เนี่ยผมงงโดดไปหาเขา ก็ลองฟังเสียงอีกทีนึง เห็น เฟส เนี่ยเสียงอยู่ในบ้านชัดเจน โดดเข้าไปหาเขาทำไม <laughs> มันฟังเสียงออกครับเสียงเฟสซ้ายเฟสขวาสำหรับลินนะครับมันฟังออกนะมันฟังออกเพราะฉะนั้นเวลาเจอลินเนี่ยฟังเสียงเอาถ้าไปไหนไม่ได้ก็แต่ลินแนะนำว่าถ้าเจ็บทีนึงโอกาสล้มมันสูงมากครับไม่ต้องไปวนอะไรเลยยืนหน้าไม้แล้วฟังเสียงพับซ้ายพับขวาเอาประมาณนี้ครับ ประมาณนี้แต่ถามว่าโอเคไหมดี โอเคไหมเกมนี้โอเคครับไม่แย่ไม่แย่เล่นดีน้องเล่นดีนะแล้วก็จุกได้อยู่ เพียงแค่ยังไม่เข้าใจกันน่าจะไม่เข้าใจกับ perk หรือเปล่า แล้วก็โซนเวลาเพื่อนเราเห็นอยู่แล้วว่าเพื่อนปั่นตรงไหนพยายามลากออกไปไกลเครื่องปั่นให้เพื่อนได้ปั่นไฟประมาณนั้นเองครับประมาณนี้ครับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกครับ ทุกคนเลยที่เข้ามารับชมนะครับใครอยากส่งคลิปให้มาตรวจส่งมาให้ได้ในแฟนเพจเลยนะครับถ้ามีเวลาเดี๋ยวจะมาทำให้โอเคนะครับ คลิปนี้ก็เจอกันครับบ๊ายบายเจอกันครับ
ฝากกดติดตามพ่อเอกด้วยนะครับ